อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมานะครับ ดูการกรีดยางนะครับ กรีดยังไง กรีดให้ออกนะครับ กรีดให้สวย ยางที่ ฝนตกนะครับ หลังจากฝนตก หนึ่งอาทิตย์นะครับ กรีดยังไงให้ออก กรีดยังไงให้สวยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมควรซอยอย่างนี้นะครับ เน้นๆนะครับ แล้วน้ำยางมันจะ ออกดีนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้หมดเปลือกที่น้ำมันเข้านะครับ ท่านผู้ชมควรจะกรีดเน้นนะครับ เน้นอย่างนี้เลยนะครับ ซอยสั้นๆนะครับ ถ้าซอย ยาวๆแล้วรีบ มันจะ ไม่หมดนะครับ นี่ก็ยังไม่หมดนะครับ น้ำเข้าไปลึกมากนะครับ ก็เอาพอ ประมาณนะครับที่น้ำยาง น้ำยางออกนะครับ เดี๋ยวมากรีดวันที่สองก็จะ ออกดีนะครับ หน้ามันต่ำนะครับ แต่ก็หน้าก็ไม่เน่านะครับ หน้ายังคง ปกตินะครับ เพียงแต่หน้ามันจะดำนะครับ เพราะว่าโดนน้ำฝน เป็น ฝ้าดำๆนะครับ แต่ก็ไม่เน่านะครับ ครับที่ ดำๆตรงนี้นะครับ มันก็จะ ไม่ถึงท่อน้ำยางนะครับ ที่เน่าเห็นไหมครับ คือไม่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  ไม่ถึงเปลือก เนื้ออ่อนนะครับ เนื้ออ่อน เนื้ออ่อนที่มีท่อน้ำยางอยู่นะครับ คือเนื้อน้ำยางนะครับ มันจะออกตรงที่ เปลือกยางนะครับ แล้วก็เปลือกยาง ชั้นนอกนะครับ แล้วก็ชั้นในนะครับ มันจะมีท่อน้ำยางอยู่นะครับ ถ้าซอยสั้นๆอย่างนี้นะครับ ยังไงหน้ายางก็จะ สวยนะครับ จะบัง มันจะบังคับมีด ง่ายขึ้นนะครับ การที่เราซอยนะครับ ถ้าดึงนะครับ มันจะ ไม่ถึงน้ำยางนะครับ นะครับกรีดยังไงกรีดให้ออกนะครับ กรีดให้สวยนะครับ หลังจากที่ฝนตกเป็นอาทิตย์นะครับก็ต้องกรีดอย่างนี้นะครับ ต้องเน้นนะครับ คือ รอยที่ผมกรีดนะครับถ้า มีคนอื่นนะครับมากรีดซ้ำก็ จะไม่ออกนะครับ จะไม่ออกเท่าที่ผมกรีด แล้วก็ สวน ของคนอื่นนะครับที่ กรีดนะครับถ้าผมไปกรีดแล้วนะครับ ก็ จากที่เขาได้ครึ่งถ้วยนะครับของผมก็จะออกอ่าเต็มถ้วยนะครับ ก็ผมจะ กรีด หน้ายางนะครับ เสมอนะครับ นี่นะครับ ก็ กรีดให้มัน เน้นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ แล้วน้ำยางมันก็จะออกดีนะครับ และหน้ายางก็จะสวยนะครับ เดี๋ยวไป ต้นข้างหน้าอีกนะครับ ก็ความรู้ที่มีอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับชาวสวนยางทุกๆท่านเลยนะครับ อืม นะครับ ถ้าเราดึงดึงมามันจะไม่ถึงน้ำยางนะครับไม่ถึงท่อน้ำยาง และหน้ามันก็จะ ไม่เสมอนะครับ ก็ ที่กยทนะครับอบรมก็เขาก็ให้ซอยอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจะซอยไม่ถี่อย่างนี้ ส่วนของผม ถ้ากรีดแล้วไม่ออกนี่ผมไม่สบายใจนะครับ นี่ต้น ยางที่กรีดแล้วบาดนะครับผม ไม่สบายใจเลยนะครับ นะครับเดี๋ยว <coughs> ขอดูต้นนี้อีกนะครับ ฝนตกเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ตั้งแต่ อาทิตย์กว่านะครับฝนตกอยู่ ฝนเพิ่งแล้งให้วันนี้นะครับเป็นวัน ที่คนกรีดยางเยอะนะครับ แต่ถ้า ทาดินแดงนะครับทา ที่ผมให้ดูนะครับก็จะน่าจะสวยขึ้นนะครับ นี่ในร่องรอยการทานะครับเห็นไหมครับ หน้ามันที่ เกิดจากการกรีดบาดนะครับ กรีดแล้วมันหน้ามันช้ำนะครับมันจะปิดเร็วนะครับ ของผมก็มันมีปุ่มนะครับ ตรงปุ่มมันก็จะปิดเร็ว ครับคลิปนี้ผมก็จะให้ดูนะครับการกรีดยังไงกรีดให้ออกกรีดให้สวยนะครับหน้ายางที่ ฝน นะครับ ตกมาเป็นอาทิตย์นะครับอาทิตย์กว่า ก็จะตกอีกแล้วล่ะครับ ก็ดูมืดมืดครึมครึมมาอยู่นะครับ ไปต้นฝั่งนี้ นี่ก็ เก้าโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ยังกรีดอยู่นะครับ เพราะว่าไม่กรีดไม่ได้ครับไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวแล้ว นะครับ เดี๋ยววันจันทร์ลูกก็เปิดโรงเรียนอีก ทำงานคนเดียวมันก็ ลำบากนะครับ ท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมที่สั่งมีดกันเข้ามานะครับ เอฟ ซี ที่สั่งมีดเข้า นะครับ อย่ารีบนะครับ ผม มีตังซื้อมาแล้วก็ยัง ก็ต้องมีตังส่งอีกนะครับ ท่านที่อยู่ไกลๆ ก็เป็นร้อยนะครับค่าส่ง นะครับกรีดยังไงกรีดให้ออกนะครับ กรีดให้สวย ก็ควรจะกรีดย้ำอย่างนี้นะครับ กรีดเน้นๆอย่างนี้เลยนะครับ ช้านะครับกรีดยางวันนี้ เพราะว่า หน้ามันดำนะครับ ไปต้นข้างหน้าอีกนะ น้ำมัน เข้าในท่อน้ำยางนะครับต้องกรีด ให้มัน หมดนะครับ ตอนนี้หน้าต่ำนะครับเลื่อนไม่ได้เพราะว่าฝนยังตกอยู่นะครับ เดี๋ยวหน้ามันจะเน่านะครับหน้าใหม่นะครับ นี่ครับร่องรอยการที่หน้ามันเน่านะครับ ปีที่แล้วนะครับ ผมก็หยุดไป เดี๋ยว เราจะเดินไปฝั่งไหนอีก ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ครับต้องกรีดเน้นๆอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มัน หมด เปลือกที่ดำนะครับ ออกไปอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ชมคลิป ใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ อืมโอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ